สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ หมูยอไร้แป้งนะคะ วันนี้เรามีหมู หมูติดมัน อันนี้ หมูห้าร้อยกรัมนะคะ เราใช้ หมูห้าร้อยกรัม ปุ๊บเรามี อันนี้เป็น white pepper พริกไทยป่นนะคะ พริกไทยป่นอันนี้เป็นผงฟู แล้วก็มี นี่เลยมี น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ปกติเขาจะใช้ กระเทียมผงแต่เราไม่มีเราใช้ กระเทียมเป็นหัวแทนนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ วันนี้ไม่อยากจะใส่น้ำตาลก็เลยลองมาใส่สตีเวียสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะไม่อ้วน แล้วก็เกลือค่ะเกลือ อันนี้ใช้ของ sea salt นะคะ แล้วก็มี น้ำแข็งค่ะใช้ประมาณ หกเจ็ด ก้อนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะลงสูตรไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะแล้วก็มาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงนี่เป็นการทำครั้งแรกก็ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันมาลองดูว่าเป็นยังไง นี่ เครื่องปั่นก็เพิ่งถอยมาใหม่เลยมาลองทำดูนะคะเป็นยังไง มาลองทำกันดูเลยค่ะ ห้าร้อยกรัมโอ้เยอะอยู่นะเนี่ย กระเทียมนะคะ เยอะไปเปล่าผงฟู ตอนนี้เนาะหนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปนิดนึง เดี๋ยว ได้ปั่นได้ง่ายๆเนาะ มา ปิดฝา ปุ๊บ ไปเลย คนทั้งหมดนะ โอ้ เดี๋ยวนั่งหนับหนับ ยาก เอา ไม่มีใบตอง แล้วก็ใช้ kitchen foil ฟอยล์มาห่อเอานะคะ แล้วแต่ชอบเดียวใส่ นี่อันนี้ใหญ่ขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ นี่เป็นสุดท้ายจะใหญ่กว่าเพื่อนนะคะสุดท้าย สุดยอดเลยนะใหญ่เบลอเลย ปุ๊บ ไป ไปไป ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ อัดนั่นอัดนั่น มาได้แล้วครึ่งโลได้มา สองอัน สองอันเล็ก แล้วก็อันหนึ่งอันกลางอันหนึ่งอันใหญ่ มาเสร็จแล้วเอาไป นึ่งกันดีกว่าค่ะ เราก็เอามา นึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้เรามีแค่หมูยอมีแค่สี่ชิ้นแล้วก็นึ่งใส่หม้อหุงข้าวได้เลย มาดูกันค่ะหลังจากที่นึ่ง ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะก็มาดูว่า หมูยอ ไร้แป้งไร้น้ำตาลของเรานั้นจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะกันนะคะ ร้อนจังเลยร้อนจังเลยยังไม่ร้อนเลยค่ะสดๆร้อนจาก เตาเลย ลุ้นลุ้น ทาดา โอ้ยร้อน โอ้ โอเคอยู่นะใช้ได้อยู่ ควัน ปุ๊บ เดี๋ยวลองหั่นให้ดูนะคะว่า เป็นยังไง เด้งดึงเด้งดึงตี โอเค อืม โอเคนะ ร้อนค่ะ เด้งดึงเด้งดึงนะคะ อร่อยพอดีเลยค่ะเนี่ยไม่เค็มไม่หวานพอดีพอดีจะกินเล่นนะคะหรือว่าจะทำเป็นยำนะคะ ทำยำก็อร่อยนี่ ร้อน เจ๋งมากเลยค่ะดูสิโอ้ตายแล้ว สุดๆเลยอ่ะ หมูยอไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล ไร้แป้งไร้มัน ไม่ไม่ใช่ ไร้แป้งไร้น้ำตาลนะคะ ลดความอ้วนกินได้ค่ะมาเลยค่ะ มาตัดไป โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ ติดตาม นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย